ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราให้เวลาตรงนี้สัก1 หรือ 2 นาทีเนี่ย ในการขยับเนื้อขยับตัว ปรับร่างกาย ให้ผ่อนคลาย ให้สบายสบาย แล้วก็มาปรับที่ใจ ใจต้องสบาย ต้องใสใส ใจต้องเย็นเย็น เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย จะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน บ้านช่อง การศึกษาและโรงเรียนหรือเรื่องครอบครัว หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องอะไร ทำเหมือนกับว่า เราอยู่คนเดียวในโลก เมื่อเราปรับกายและใจให้สบายแล้ว ถ้าสบายจริงๆ ใจจะมีความพร้อม ที่จะเข้าไปสู่ภายในอย่างง่ายๆ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นสบายที่ตรงไหนก่อน ถ้ากายสบายใจสบาย เดี๋ยวมันจะปรับเข้าไปสู่ภายในเอง อย่างง่ายๆ คือตัวมันจะโล่ง มันจะโปร่งโปร่ง กลมกลวง ว่างว่าง ใจจะใสใส เกลี้ยงเกลี้ยง ไม่นึกไม่คิดเรื่องอะไรเลย มันจะเกลี้ยง มันจะโล่งจะว่าง จะใส บริสุทธิ์ แล้วก็จะอยู่กับเนื้อกับตัว จะกลับเข้ามาสู่ภายในอย่างง่ายๆ แล้วก็จะเคลื่อน ลงไปตรงกลาง ตรงกลางกายของเรา กลางท้องของเราอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ ยิ่งใจเราใส ใจเราสบาย ไม่ว่าเราจะภาวนาสัมมาอรหังหรือไม่ก็ตาม จะนึกนิมิตหรือไม่ได้นึกนิมิตก็ตาม พอใจมันใสใจมันสบาย มันจะหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่กลางกายอย่างง่ายๆ เดี๋ยวแสงสว่างก็เกิดขึ้นเอง ตั้งแต่สว่างน้อยๆเหมือนฟ้าสางๆจนถึงเที่ยงวัน จะเป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆอย่างสบายๆไม่ว่าเราจะเริ่มต้น โดยการนึกถึงบริกรรมนิมิตหรือไม่ได้นึกก็ตามเนี่ย ถ้ากายสบายใจสบายมันก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ใจจะหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่กลางกาย แต่เราฝึกจนคุ้นมันก็จะ วืดจึกลงไปตรงกลางเลย แล้วดิ่งเข้าไปสู่ภายใน ยิ่งใจยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งดิ่งไม่หยุด ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุด ยิ่งดิ่งไม่หยุดใจก็ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง มันจะเกื้อกูลกัน จะเป็นอุปการะซึ่งกันและกัน หยุดแรกก็จะเกิดขึ้นมา พร้อมกับองค์ประกอบ ความสุขกายสบายใจ ความชัดความใสความสว่าง ของแสงสว่างภายในของภาพภายใน มันจะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆ เมื่อเราฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไป บ่อยๆแล้วก็หมั่นสังเกตทั้งนอกรอบในรอบ เราก็จะ พบเหตุการณ์บกพร่องและช่องทางแห่งการแก้ไข ที่จะให้ใจของเราหยุดกับนิ่ง อยู่กับสิ่งที่เราเข้าถึงได้อย่างง่ายๆจะค่อยๆคุ้นไปเรื่อยๆสติสบายสม่ำเสมอก็จะเกิดขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้น จนเป็นปกติและเป็นธรรมชาติของเรา ถ้านั่งนอนยืนเดินหกเขมรตีลังกาก็ยังเห็น ความสว่างชัด ดวงใสๆชัด หรือองค์พระใสๆชัดเป็นต้นนะจ๊ะ มันจะชัดทีเดียว เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ และหยุดแรกแต่เราฝึกซ้ำๆก็จะนำไปสู่หยุดถัดไป ที่ละเอียดยิ่งขึ้นลุ่มลึกยิ่งขึ้น เป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปอย่างนี้ เกิดมาก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการนี้แหละ เพื่อฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เพื่อพบสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรา คือหยุดในระดับที่ถึงพระธรรมกายในตัว ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะถึงสังฆรัตนะ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่มีแต่ความสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย มีแต่ความสุขความบริสุทธิ์ ใจเกลี้ยงเกลี้ยง สุข ยิ่งกว่า ภายนอก ยิ่งกว่าเรามีทุกสิ่งภายนอก เป็นสุขที่ ไม่มีประมาณทีเดียว ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ซึ่งก็เช่นเดียวกับทุกๆพระองค์นะ ท่านทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็น ราชสมบัติและสมบัติจักรพรรดิ เพื่อเข้ามาหาสุขภายในหาสรณะภายใน ที่พึ่งที่ระลึกภายใน และก็ถ่ายทอด ไปยังผู้มีบุญมีบารมีทั้งหลาย ทางมนุษย์เทวดาเป็นต้น ให้ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ ซึ่งก็มีผู้บรรลุธรรมตามท่าน มากมายทีเดียว ตามกำลังแห่งบารมี ทุกพระองค์ก็เป็นอย่างนี้ แปลว่าทรัพย์ภายนอกเนี่ย ก็มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร และก็มาใช้สร้างบารมี เพื่อวัตถุประสงค์ของการหยุดกันนิ่งภายใน ให้เข้าไปถึงสรณะภายใน ถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ และนำไปสู่การหลุดพ้น จากกิเลสจากอาสวะ เข้าสู่อายตนะนิพพานเป็นต้น เพราะฉะนั้น เราควรมีความปิติและภาคภูมิใจ ในการที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นชาวพุทธ ได้มารู้วิธีการ ในการดับทุกข์ของเรา ตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ต้องมีปิติและภาคภูมิใจ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์ จึงสืบทอดต่อเนื่องเลยมากระทั่งถึงมหาปูชนียาจารย์ของเรา คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ที่ท่านค้นคว้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีก กลั่นให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้ละเอียด เท่ากับความละเอียด ของอายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ดับขันธ์ไปแล้วดับกิเลสไปแล้ว ไม่ต้องมาเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะในภพทั้งสามนี้ เข้าสู่อายตนะนิพพานที่ธรรมกาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน คือท่านเป็นเนื้อนาบุญให้เรา แต่ก็ไม่ได้ขบฉัน ภัตตาหารเหมือนพระสงฆ์ในเมืองมนุษย์ แต่เป็นเนื้อนาบุญให้เรา ซึ่งเมื่อไปถึงท่านได้ ถวายเป็นพุทธบูชาได้ กระแสทานแห่งบุญก็เกิดขึ้นมากมาย จากทุกๆพระองค์ องค์หนึ่งก็มีบุญเป็นอสงไขยอัปมาณังแล้วนับไปถ้วนแล้ว ต่อสองพระองค์ก็ยิ่งมากขึ้น ถ้าเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน พระองค์ก็ยิ่งเพิ่มเป็นนับทวี ยิ่งนับอสงไขย พระองค์ ก็ยิ่งทับทวีเพิ่มอีก ยิ่งนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ก็นับไม่ถ้วนไปอีก พระอายตนะนิพพานมีมานานแล้ว นี่จึงเป็นอสาธารณบุญไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่าย ตามมีการมาเกิดขึ้นของพระผู้ปราบมาร คนวิชาธรรมกาย จึงจะพบวิธีพิเศษนี้ เพื่อบุคคลที่มีบุญพิเศษมีธาตุธรรมพิเศษ จะได้สร้างอาสาธารณบุญนี้ ติดตามท่านไปสร้างบารมี ดวงบุญที่เกิดขึ้นนี้เนี่ย โตใหญ่มากมายนัก อุปมาเหมือนฟ้า ท้องฟ้าที่ครอบ แผ่นดินเนี่ยโลกทั้งหลาย ที่เรามองเห็นด้วยสายตา กว้างใหญ่แค่ไหนเนี่ย บุญของเรานี่ ได้เต็มฟ้าครอบหรือยิ่งไปกว่านั้น ตามกำลังแห่งความละเอียดของใจและความเข้าใจในมโนปณิธาน ของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน แต่กำลังบุญทั้งหมด ที่ได้ในวันนี้เนี่ย จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ของเราเป็นหลัก ของหมู่ญาติกระถัดไป ให้หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี และก็มีผังที่ดีติดข้ามภพข้ามชาติ ไปถึงที่สุดแห่งธรรมให้เป็นผังที่เหมาะสมต่อการสร้างบารมี พอภพชาติที่ผ่านมากระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย พยายามมารเอากระแสกิเลสมาบังคับ มนุษย์ทั้งหลายรวมทั้งตัวของเราด้วย ให้สร้างกรรม ทางกายทางวาจาทางใจ ทั้งทางความคิดคำพูดการกระทำเนี่ย ให้ผิดศีลผิดธรรม ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แล้วก็เอาผลนั้นมาประกอบ เป็นวิบากกรรม ส่งกลับคืนมาบังคับเรา ให้ชีวิตเป็นแต่ความทุกข์ทรมานในสังสารวัฏ แล้วก็ไม่รู้วิธีการที่จะออก จากความทุกข์ทรมานนี้ บังคับ โดยวิชาของเขานะ แล้วก็บังคับไม่ให้รู้ให้เห็นอย่างนี้ด้วย ในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีของเราจึงเป็นไปได้ยาก มักจะสร้างบาปอกุศลกรรมมากกว่า เพราะธาตุปิดธาตุบังไม่ให้เราไปรู้ไปเห็นของพญามารนี่แหละ เพราะพญามารเนี่ยกลัวมวลมนุษยชาติ โดยเฉพาะหมู่คณะของเราที่สร้างบารมีมาในทางนี้เนี่ย จะไปรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต จึงปิดจึงบัง จึงไม่ให้รวมกัน ไม่ให้เข้าใจกัน ให้สื่อสารกันไม่ได้ ให้ไปมาไม่สะดวก แม้อยู่ตามลำพังก็ให้ทะเลาะกับตัวเองได้ ขัดอกขัดใจตัวเองได้ พอพญามารกลัว ใจหยุดนิ่งได้ กลัวเรื่องหยุดกันนิ่ง กลัวใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งอยู่กลางกาย และพบความสุขความบริสุทธิ์ของใจ พบสรณะภายใน และรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ก็จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา คืออยากจะแสวงหาหนทางพ้น แล้วจะมารวมกัน มีหัวใจดวงเดียวกัน หยุดในตำแหน่งเดียวกัน ค้นไปสู่ที่สุด ของพญามาร เพราะฉะนั้นเขาจึงกันนักกันหนา บังคับ ให้เราสร้างบาปอกุศลแล้วก็มีวิบากกรรมดังกล่าว ชีวิตก็หมดเปลืองไปกับการ ไปใช้วิบากกรรม มีความทุกข์ทรมานชีวิต ซึ่ง บุญตอนนั้นจึงจะสู้กับบาปได้ ก็จะค่อยๆแก้ไปตามหลักวิชาซึ่งมีรายละเอียดมากมายนัก จากหนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดี ดีก็เป็นดีเลิศ ซ้อนผังใหม่ ให้ เวลาเกิดมาสร้างบารมีและลึกชาติได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัย รู้เรื่องราวของตัวเองและสร้างเป็นบารมีเรื่อยไป ละชั่วทำดีทำใจใส สร้างบารมีเรื่อยไป จนกว่าจะหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม และบุญนี้เมื่ออุทิศไปยังหมู่ญาติ ซึ่งบางคนก็อยู่ในภพภูมิที่น่ายินดี หรือสุคติภพ บางท่านก็ไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่น่ายินดีหรือทุคติภพ บุญก็จะได้ไป ติดตามช่วยเหลือเกื้อกูล ทุกข์มากก็จะได้ทุกข์น้อย ทุกข์น้อยก็จะได้พ้นทุกข์ สุขน้อยก็จะได้สุขมาก สุขมากแล้วก็จะมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว ลูกทุกคนมีบุญมาก แต่ให้โอกาสตัวเองมาสร้างบุญใหญ่นี้ ในทุกๆบุญที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นณช่วงเวลานี้ ให้ลูกหยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆอย่างสบายๆใจใสๆใจเย็นๆประคองใจให้หยุดให้นิ่งๆนุ่มๆที่กลางกาย ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ อย่างสบายๆ อย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานัญญยังพลัง อรหันตานัญญเตเชนรกังบันทามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหะพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต